Good morning ค่ะ วันนี้มี ของ Beauty เคล็ดลับนะไม่เคล็ดลับเป็น routine ที่พี่แนนทำเรื่อง Beauty เกี่ยวกับ หนังหน้าและผม ก็คือนี้ค่ะ นวดตรงเนี้ย เวลาที่หน้าเราหย่อนนะคะ คือหนังมันแผ่นเดียวกันเนาะพี่แนนเคยพูดไป ว่า หนังศีรษะ หนังทั้งล่างเราอะไร้รอยต่อมันเป็นหนังเดียวกันหมดเลย นั่นแหละ ดังนั้น หน้าเวลาหย่อนก็คือมาจากหนังศีรษะข้อเคอเกี่ยวกันหมดค่ะ เขาดึงกันหมด ก็ เนี่ยนวดหนังศีรษะก็ดีค่ะ อันนี้ยี่ห้อรีฟาของญี่ปุ่น พี่แนนก็ทำเช้าเย็น มันดีอ่ะ ก็เลยมาแชร์ค่ะ หรือไม่ต้องซื้อใช้มือก็ได้ค่ะ อย่างเงี้ย แต่ว่าความแรงกดมันไม่ได้มันและรู้สึกผ่อนคลายเท่าอุปกรณ์ แต่ว่ามือเราก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินอย่างเงี้ย ก็ทำไป แต่เมื่อยมือหน่อย ลองแล้วไม่เมื่อยเลยซื้ออุปกรณ์ค่ะ เนี่ยดีอ่ะ ดีทำแป๊บเดียว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทั่วหัวทั่วหัวไป มันไม่ได้มีแบบ ระยะเวลาหรือว่าข้อจำกัดอะไรอะว่าอันนี้จะดีกว่าอันไหนอะไรเงี้ย เราใช้ความรู้สึกเรานี่แหละ นี่ก็คือ beauty routine อันหนึ่งเช้าเย็นที่ แนะนำค่ะ มันดีมาก วันนี้อึมครึมมาก หมอกค่ะ หมอกฝน วันนี้ work from home ค่ะ เอกสาร ข้อมูลโภชนาการของ Phyto CR Plus ที่จะเข้าต้นปีหน้านะคะ ที่พี่แนนจอง material วัตถุดิบไป 4-5 เดือนล่วงหน้าจากฝรั่งเศส แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นผู้ผลิต โภชนาการออกมาว่า0แคลอรี่อะไรต่างๆ เนี่ย ก็ตอนอันนี้เป็นล็อตที่เราตรวจเพิ่มค่ะ แล้วก็gluten free อะไรก็ตรวจอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ออกมาแล้ว นานมากกว่าจะออก ไปทำงานก่อนนะ Unbox เรียบร้อยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ซื้อ อันนี้ยังไม่ได้แกะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่แนนจะต่อห้องน้ำอันเดิมเหมือนคลิปก่อน ก็คือซื้อเพิ่มอีก มีอยู่แล้ว 2 ห้อง แล้วทรายที่ซื้อก็คือใช้อันเดิมค่ะ เคเจอร์ทรายเต้าหู้ ส่วนเสบียง ก็อันนี้คือกราโนล่าที่ทานประจำ มีคอมเมนต์ถามใต้คลิปว่าพี่แนนกราโนล่าอะไรก็คืออันนี้ ส่วน cacao nibs ที่ถามพี่แนนเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามาลองยี่ห้อนี้ดู เพราะว่าเขามีการตรวจ Nutrition Facts แล้วก็มีอย.ด้วย มันจะมีหลายๆยี่ห้อในออนไลน์ที่เขา ไม่มีอย.เนอะเหมือนมาแบ่งบรรจุ แล้วก็แบบไม่ค่อยมียี่ห้อไหนที่มีตรวจโภชนาการนะคะ ก็เลยเลือกอันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้ซื้อแทบทุกอาทิตย์ อันนี้เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตา Raw Season ค่ะ นี่ แล้วก็พี่แนนจะเลิก อกไก่แหละ จะมาทานโปรตีนจากพืชแทน ก็รอดูรีวิวได้ใน IG นะคะ เขาให้แก้วด้วย ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พี่แนนและบิเจตจะ ต่อห้องน้ำอันนี้ค่ะ ใช่ไหมบิเจต ใช่ไหมบิเจต ช่วยไหม ช่วยต่อไหมคะ อุ๊ย เพิ่งเห็นหางของเขาโผล่มา ตรงนี้มีใครอยู่บ้างคะ ตรงนี้มีใครนอนอยู่บ้างคะ เฮ้ย กล้องมันไม่เห็นหัวบู บู สวัสดีครับ หาว อ้าว บู ประกอบก่อนลูก แล้วก็ทำอะไร ขอสติกเกอร์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ้านแฝดสามหลัง นี่มีคนถามพี่แนนว่าซื้อจากไหน หลายหลายคนเลยทั้งคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ DM หลังไมค์พี่แนนก็ซื้อใน ผลลูกค้า พี่แนนก็คือซื้อใน Official Store ของ Meiji อะค่ะ ใน Shopee แต่ตอนนี้ ณ วันที่ทุกคนถามเขาไม่มีขายแล้ว พี่แนนก็ไม่แน่ใจว่าเขา มีนโยบายยังไงนะคะ แต่ว่าพี่แนนตุนไว้เยอะมาก ก็เลยเหลืออีกห่อหนึ่ง ก็คือถ้าวันที่หมดแล้วเดี๋ยวพี่แนนจะลองดูว่าจะยังทานอันนี้อยู่หรือว่าทานอย่างอื่นเอาไว้มาอัปเดต แต่เอาเป็นว่าวันนี้ จะตอบว่าซื้อใน Official Store ของ Meiji เลยค่ะ กิน แล้วก็ตอบคำถามเรื่องเก็บวิตามินนะคะ ว่าพี่แนนเก็บ ยังไง ก็คืออันนี้เป็นตู้ตรงครัว ซึ่งไกลตู้เย็นหลักๆมันก็คือต้องเก็บให้พ้นแสง ไม่ร้อน แล้วก็ไม่ชื้นแบบชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละวิธีการเก็บของพี่แนนก็คือเก็บในตู้ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็รวมไว้
ไม่หอมก่อน
อร่อยไหม
หอม
โหกรอบมาก แล้วแป้งที่เหลือเสียดายนะ
แป้งอร่อยเนาะ
อร่อย กลับมาแล้วค่ะ พี่แนนล้างมือก่อน ลูก้าดีใจ ลูก้าดีใจ และนี่ก็คือเสบียงของวันนี้นะคะที่ซื้อมาจากร้าน มังสวิรัติร้านประจำ เต้าหู้นะคะ เต้าหู้สดเลย มีทั้งเต้าหู้แล้วก็ฟองเต้าหู้ด้วย น้องคนขายเขาก็บอกว่าพี่ยังทานไม่ได้นะ พี่ต้องเอาไปทำอาหาร พี่แนนก็บอกว่าพี่แนนกินอันเนี้ยอย่างนี้เลยสดๆ ไม่ได้ปรุงไม่ต้มไม่อะไรเพราะมันสุกแล้ว เขาก็แบบจริงเหรอพี่มันกินแบบมันอร่อยเหรออะไรประมาณนี้เขาก็ตกใจ พี่แนนก็ตกใจว่าอ๋อเราเป็นคนแปลกมากเลยอ่ะ <laughs> ก็อันนี้นะคะ ฟองเต้าหู้ต้มหน่อไม้ กะหล่ำปี นี่นะคะ เด็กๆเล่นนอกระเบียง ครับลูก พี่เจ มีคอมเมนต์ถามว่า กลัวหวาดเสียวน้องโดดมาก มันเป็นแค่กระจกกั้นใสๆใช่ไหมคะ หลายคนก็เป็นห่วงขอบคุณมากเลย ก็คือไม่ต้องห่วงค่ะ พี่แนนเฝ้าตลอดไม่ให้ละสายตาเป็น ตอนนี้อยู่มาเด็ก2เดือนกว่าแล้ว ก็เฝ้าอยู่ประมาณเดือนครึ่ง เกือบ2เดือนอะ อยู่ด้วยตลอดเฝ้าแล้วก็ดู reaction เขาเวลานกมา บางทีนกเขาก็มาบินเกาะตรงขอบกระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบท้าทายเล่นด้วยมากๆ ก็ยังไม่โดดค่ะ ก็ดูแล้วเขาก็จะมองเฉยๆแล้วก็แบบ จ้องแล้วก็แบบไปใกล้ๆแต่อยู่บนพื้นราบของตัวเองก็ยังไม่มี ความแบบว่าจะกระโดดจับหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ คือเขาค่อนข้างเป็นเด็กที่เรียบร้อยค่ะทั้งบลูลูกาบริดเจตเลยเขาจะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยเป็นนักล่ามากที่จะแบบ ล่าฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยโชคดีมากเพราะว่าในห้องพี่แนนนะมันก็มีแมลงที่เหมือนมากับหน้าฝนหรือเปล่ามันก็จะเข้าทางหน้าต่างห้องน้ำช่องระบายอากาศอย่างเงี้ยค่ะก็มีเข้ามา มีทุกวันนะวันหนึ่งเป็น10ตัวเลยก็เขาก็ไม่ฆ่านะไม่รู้นะพี่แนนก็พยายามแบบให้เขามีเมตตาไม่ฆ่าสัตว์เนาะเพราะเราก็อยาก ถ้าเขาเข้าใจก็อยากให้เขาถือศีล <laughs> ศีลห้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาทำทุกมีแค่เรื่องฆ่าสัตว์ไหมอะน้องสัตว์อะ เนาะ พูดปดอะไรเขาพูดไม่ได้อยู่แล้วประพฤติผิดในกามก็เขาก็ทำหมันแล้ว ดื่มสุราเราไม่ให้ดื่มอยู่แล้วแล้วก็ ขโมยของก็ไม่นะอาหารวางไว้เขาก็ไม่กินเขาก็ดมอะไรเงี้ยค่ะก็เหลือแค่ฆ่าสัตว์ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีน้องจิ้งจกเนี่ยเขาก็ไม่ฆ่าค่ะเขาก็ เห็นอะไรผุดโผล่อะก็มี reaction ไม่ได้แบบตายด้านแต่ว่าไม่ได้แบบมุ่งเป้าล่าสัตว์อะไรทั้ง3คนเลยโชคดีมากดังนั้นพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะ ไปกินข้าวละวันนี้ ข้าวที่พี่แนนจะกิน ลักษณะเหมือนข้าวเช้าอะ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะพี่แนนก็แต่ก่อนนะจะเฝ้าอย่างเดียวเลยใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยก็คือมาหยิบอาหารของตัวเองมาได้ก็ปล่อยเขาละสายตาได้เอาเป็นว่าละสายตาได้แต่ทั้งนี้เราก็ต้องกะเวลาด้วยเราจะรู้ว่าน้องนกจะชุมประมาณช่วงเย็นๆมนุษย์กลับบ้านอ่ะเหมือนเขาก็ใช้ชีวิตตามตะวันขึ้นลงนะคะน้องนกอ่ะ ก็ดูเวลาด้วย นี่คือข้าวของเรา ฟลิปกล้องก่อน นี่ข้าวเย็นที่เหมือนข้าวเช้าจะ <laughs> สลัด หลายชนิดวันนี้เก็บผักเยอะโยเกิร์ตกับ frozen berry เป็นพวงเลยจ้ะ <laughs> คริสต์มาสมาก แล้วก็นี้แซนด์วิชค่ะแซนด์วิชไข่กับทูน่า อร่อย สลัดหมดแล้วครับ พี่นายยังทานตามลำดับอยู่เหมือนเดิม สกิต่อไป ชิ้นที่สองค่ะ ทูน่า ชอบไข่มากกว่า แซนด์วิชหมดค่ะ frozen berry ต่างๆค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เปิดให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ มันเทศ เลมอนฟาร์ม ขนมปังนี้ ถ้าเวลาพี่แนนอยากกินขนมปัง ถ้าไม่ sourdough ก็จะซื้ออันเนี้ยค่ะ แบบช็อกโกแลตที่มันออกเป็นขนมขนมก็จะอันนี้ แล้วก็รู้สึกอยากกินแป้งอะแบบแป้งมันที่มาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยกุ้ยช่ายก็เจ้านี้เป็นเจ้าที่ชอบค่ะ ซื้อในเลมอนฟาร์ม เจ้านี้เพิ่งเคยลองแต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเวลาอยากทานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็จะไปซื้อในเลมอนฟาร์มซึ่งยี่ห้อนี้เพิ่งลอง ชอบที่เขาบอกหมดเลยว่าเขาใส่อะไรบ้างส่วนผสม คือในร้านสุขภาพอะส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยบอกว่าใส่อะไรบ้าง แบรนด์นี้ก็บอกค่ะกุ้ยช่าย เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาใส่อะไรบ้าง รู้สึกว่า หลังๆจะซื้อแบบคือสนใจเพื่อจะดูว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง ดังนั้นแบรนด์ที่โปร่งใสอ่ะ พี่แนนก็จะซื้อค่ะ นอกจากนั้นอาหารที่ได้จากห้าง เต้าหู้จากร้านเต้าหู้เบตง เราไม่ทานทอดเราก็ซื้อแบบสดเลย มีแบบเนื้อนิ่มเนื้อแข็ง แล้วก็ถ้าจากในซูเปอร์กระเจี๊ยบ มะเขือเทศผักสลัด ไข่ ซอสทาบาสโกพี่แนนปรุงรสน้อย ไม่ค่อยซื้อซอสสำเร็จรูปพยายามที่จะซื้อ แบบทำเองหรือว่าทานที่มันไม่ปรุงอะไรมากค่ะ แต่ว่าทาบาสโกชอบริคอตต้าชีสในบรรดาชีสทั้งหมด ชีสประเภทที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ เท่าที่ถาม ChatGPT ChatGPT บอกว่าอันดับ1ริคอตต้าอันดับ2คือคอตเทจแล้วบังเอิญก็จะหยิบเจออันนี้เขา1แถม1เพราะมันจะหมดอายุก็พี่แนนกินหมด พี่แนนชอบกินชีสอยู่แล้ว แป้งอันนี้ซื้อหลายรอบแล้วชอบมาก เวลาที่อยากกิน wrap แทนที่จะไปกินแป้งสาลีก็จะมากินพวกแป้งข้าวกล้องแทน ยี่ห้อนี้ก็ดีใช้แป้งเขาใช้ข้าวกล้องค่ะ จะมีบางยี่ห้อที่เขาใช้แป้งมันสำปะหลังอะไรเงี้ยใช้แป้งอย่างเดียวไม่ใช้ข้าว อืม อร่อยมากค่ะ หลายคนอาจจะแบบพี่แนนกินน้อยมาก ไม่ใช่ค่ะ พี่แนนแบบว่าจะเลือกก่อนว่าจะกินอะไรเยอะดี เลยใส่มาแบบนิดเดียว แล้วเราก็จะได้ทานหลากหลายด้วย พี่แนนค่อยไปแบบเน้นปริมาณ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ไม่ใส่น้ำจิ้มค่ะ ทานแบบนี้เลย อร่อยเนาะ และนี่คือสิ่งที่พี่แนนเลือก <laughs> ก็คือมันเทศจะทานให้หมดหัว อร่อยอ่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบก็อยากจะจิ้มกับ คอตเทจชีสที่ทำอันเนี้ยค่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นเมนูที่สั่งบ่อยมากเลยค่ะ นี่ก็คืออยากทานขนมเนี่ยคือ ขนมสำหรับพี่แนน หมดแล้วอิ่มมากค่ะ เพราะว่ากราโนล่าเยอะมาก ชุดวันนี้นะคะ ไปทำงานใส่เสื้อยืดค่ะ นี่ของ คาซากางเกง เป็น กางเกงสีโทน นี้ นี่ของ ซาร่าค่ะ เช้านี้นะคะ โยเกิร์ตโยลิดา แล้วก็ริคอตต้าชีสบลูเบอรี่ อันนี้ก็คือกราโนล่าสูตรเดิม นี่นะคะ เต้าหู้เบตงที่ซื้อมา อร่อยมาก คือพี่แนนกินแบบอย่างละครึ่งชิ้น แต่คือทนไม่ไหวมันอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยแบบ หั่นไปทานไปหิวมากตอนนี้6 โมงแล้ววันนี้เลิกงานกลับมาช้านิดนึง ค่ะ อันนี้งาดำ อันนี้เป็นเต้าหู้แบบ แข็ง อันนี้เป็นเต้าหู้นิ่มคัสตาร์ด เด็ดมาก วันนี้จะกิน สลัดเต้าหู้และน้ำสลัดเป็น dressing น้ำมันงาค่ะ วันนี้นั่งกินที่โต๊ะทานข้าวนะคะ ไม่ได้ไปตรง ทีวี เพราะว่าถ้าดูทีวีแล้วนั่งยาวแน่นอน แล้วพี่แนนนอกจากสลัดแล้วก็กินนี่ด้วย ชอบมากอ่ะ ข้าวน้ำพริกมะขาม ในวันที่เหนื่อยแบบใช้พลังงานเยอะ ความสมองใช้เยอะก็จะ น้ำพริกมะขาม คือแรงใจ <laughs> ผักกาดแก้วนะคะ เต้าหู้งาดำก็อร่อยมาก เต้าหู้คัสตาร์ดอย่างที่แม่บอก อร่อยมากจริง ถ้าใครได้พบเจอร้านนี้นะคะ เต้าหู้เบตง พี่แอนซื้อที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เยี่ยม แนะนำ เจ็ด <laughs> รอเหรอลูก รอเหรอคะ พี่เจ พี่เจรอ เหมือนจะนั่งรอทานข้าวค่ะ พี่เจขึ้นมาบนโต๊ะกินข้าวแล้วค่ะ นี่ พี่แนนทานเสร็จแล้ว หมดสลัด ข้าวน้ำพริกมะขาม หมด ไปเก็บจานก่อนนะคะ นั่นเจดนอนรอแล้ว ใช่ไหม นอนรอค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ มาอีกคนนึงแล้วค่ะ มาอีกคนนึงแล้วค่ะ <laughs> ครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ บ๊ายบาย พี่เจษบ๊ายบายครับ ลูก้าบ๊ายบายครับ บ๊ายบายพี่ๆครับ อืม ศักดิ์สิทธิ์เวอร์เฮ้ย หอยเยอะมาก เข้าใจยัง
อุ๊ยจานเล็กต่าง
เสียงกรอบมาก แป้งอร่อย ชิ้นสุดท้ายค่ะ
ส่งให้
อันนี้คือรอ เครื่องย้ายข้อมูลอยู่ค่ะ เคสนี้
거울 속 내가
ทำไมเขาแปะสติกเกอร์สีขาว
물어와 어떻게 된 거니 정말이.